ฟุตบอล 3 คู่รู้ก่อนเกมประจำค่ำคืนวันนี้ครับจะมีคู่ไหนที่น่าเลือกเชียร์คู่ไหนที่น่าเลือกมองคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัทหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านในครอบครัวของนัททุกคนทุกท่านเลยครับแน่นอนครับจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้มีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลรวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์มาฝากเป็นประจำแบบนี้หน้าช่องทุกวันอย่างแน่นอนครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีกับ3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ก่อนเกมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลครับขอแวะแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัทก่อนแล้วกันครับกับตัวซุปเปอร์ VIP ครับที่นัทจัดวางไว้ให้13 วันพลาดไปเพียง1วันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามผลงานของนัทในหมู่บ้านเรียกว่าฟินจัดๆกันไปเลยทีเดียวครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่อาจจะติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยู่ครับก็ตามเข้ามาเจอกับนัทในหมู่บ้านในครอบครัวได้ทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับ3คู่ครับฟุตบอลที่ต้องรู้ก่อนเกมประจำค่ำคืนวันนี้มีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ รู้ก่อนเกมคู่ที่1ครับให้มองไปที่กันโชซีรีอาอิตาลีกันได้เลยครับเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับจากคู่นี้เมื่อดูจากกระแสและภาพรวมครับแนะนำให้เลือกมองไปที่ฟิออเรนติน่าได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของฟิออเมื่อเปรียบเทียบภาพรวมกับทีมเยือนอย่างนาโปลีในวันนี้ค่อนข้างดูดีกว่าครับ5เกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียง1เกมและสถิติที่น่าสนใจครับคือเกมในบ้านของฟิออเรนติน่ากว่า5เกมนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยชนะรวดมาถึง3เกมส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างนาโปลีครับอยู่ในช่วงที่กำลังแผ่วและสะดุดแบบชัดเจนครับ5เกมหลังสุดสามารถจับชัยได้เพียง1เกมเท่านั้นและการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนครับของนาโปลียังค่อนข้างเป็นปัญหาหนักเพราะฉะนั้นวันนี้ครับฟิออได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองสถิติน่าสนใจแบบนี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับฟิออในบ้านจะปิดประตูแพ้และหากมองหาผู้ชนะครับยังคงมองว่าเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าให้เลือกเชียร์เลือกมองไปที่ฟิออได้เลยครับ รู้ก่อนเกมคู่ที่2ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพย์ออฟกันได้เลยครับเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บอมบิดครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเซาท์แฮมป์ตันในบ้านดูเหนือกว่าครับกับโจทย์ที่เปิดมาให้เซาเองต้องเปิดบ้านเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเมื่อมองจากกระแส และภาพรวมครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของเซาท์แฮมป์ตันเองช่วงหลังอาจจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นครับแต่เกมในบ้านเองยังค่อนข้างแข็งแกร่งและก็ดุดัน5เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึง3เสมอ1และหลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นเองครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชเองก็มีผลงานที่ถือว่าย่ำแย่เช่นเดียวกันครับ5เกมหลังสุดแพ้ไปถึง3เกมครับเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองและปัญหาหลักๆของเวสต์บรอมวิชเองในฤดูกาลนี้ครับเมื่อไหร่ก็ต้องตามแต่ครับที่ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวสต์บรอมวิชเองมีผลงานที่ย่ำแย่จริงครับ2เกมหลังสุดในบททีมเยือนก็แพ้ติดต่อกันมาถึง2เกมเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับมาตรฐานฟุตบอลของเซาท์แฮมป์ตันยังคงดูดีกว่าครับฟอร์มยังคงสม่ำเสมอกว่าและที่สำคัญครับกระแสวันนี้ค่อนข้างเอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันให้เลือกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านเก็บ3คะแนนเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับรู้ก่อนเกมคู่ที่3ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเป็นฟุตบอลยิงกันเยอะครับให้มอง over score ได้เลยครับเป็นคู่ระหว่างเกงกองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านสตาร์ทราวันลัวนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเนี่ยเมื่อมองจากกระแสและภาพรวมต่างๆถ้าต้องเลือกทีมครับดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจเลยครับแต่สำหรับคู่นี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆครับคือ over score เต็มเวลานั่นเองครับจาก Head to Head ที่เจอกันครับ7เกมหลังสุดเนี่ยจบ over score เต็มเวลาไปถึง7เกมเลยและที่สำคัญเมื่อมองจากภาพรวมของทั้ง2ทีมครับสามารถผลิตสกอร์ได้ทั้ง2ทีมครับแต่แนวรับเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียประตูเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัดการันตีครับ3เมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอนให้เลือกมอง over score เต็มเวลา 2.5 ได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของฟุตบอลที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้กับ3ตัวรู้ก่อนเกมครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยและใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ของนัทอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัทด้วยและอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านนัททิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ